ข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือใช้บริการของรถทัวร์โดยปกติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะรถทัวร์สายต่างจังหวัดนะคะของบริษัทนครชัยแอร์จะยังไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้วันนี้นะคะมีข่าวดีจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทนครชัยแอร์จำกัดนะคะมาบอกข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะเนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะทางช่องอยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะเอาละค่ะมาเริ่มฟังเนื้อหากันเลยนะคะเริ่มต้นวันนี้เลยนะคะ2ตุลาคม 2566 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถซื้อตั๋วรถนครชัยแอร์ได้ทุกเส้นทางซึ่งเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะเพราะก่อนหน้านี้เคยนำไปใช้นะคะแต่ก็โดนปฏิเสธนะคะเนื่องจากยังไม่ได้เข้าร่วมกับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสามารถซื้อตั๋วนครชัยแอร์ได้ทุกเที่ยวทุกเส้นทางติดต่อที่เคาน์เตอร์นครชัยแอร์ได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้เลยเป็นต้นไป2ตุลาคมนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทนครชัยแอร์จำกัดเปิดเผยว่านครชัยแอร์สนับสนุนนโยบายรัฐบาลในโครงการร่วมจ่ายระหว่างรัฐกับประชาชนนะคะเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนในรูปแบบสวัสดิการแห่งรัฐโดยสามารถใช้ชำระค่าตั๋วโดยสารนครชัยแอร์ได้ทุกเที่ยวทุกเวลาทุกเส้นทางทุกประเภทรถโดยสารติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์จำหน่ายทุกสาขาของนครชัยแอร์เลยนะคะโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเมื่อต้องการใช้สิทธิ์ชำระเงินค่าตั๋วโดยสารลูกค้าต้องแจ้งพนักงานทำรายการก่อนซื้อตั๋วทุกครั้งนะคะแจ้งเส้นทางแล้วก็เที่ยวเวลาที่ต้องการจากนั้นให้แสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ที่จำหน่ายตั๋วนะคะคือตอนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรารู้อยู่แล้วว่านะคะเราใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็ยื่นบัตรประชาชนให้กับพนักงานที่จำหน่ายตั๋วได้เลยนะคะแล้วเราก็แจ้งว่าเราจะไปจังหวัดไหนเวลาเที่ยวรถที่จะต้องการเดินทางไปเวลาไหนนะคะแล้วก็ให้ตรวจสอบยอดค่าโดยสารเพื่อทำการสแกนจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วกดยืนยันสิทธิ์นะคะหลังจากทำรายการเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้รับตั๋วค่าโดยสารนะคะสำหรับใช้เดินทางในทันทีถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะคะเพราะว่าทุกวันที่1เนี่ยของแต่ละเดือนเราจะได้เงินค่าเดินทางในการใช้ค่าโดยสารอยู่แล้วเดือนละ750 บาทนะคะเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยไม่เคยได้ใช้เลยนะคะเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะใช้กันอยู่ในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นค่ารถนะคะค่ารถไฟฟ้าค่ารถเมล์อะไรแบบนี้นะคะซึ่งตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอม ลูกๆหลานๆอยากมาเที่ยวกรุงเทพหรือว่าจากกรุงเทพอยากกลับไปหาคุณตาคุณยายจากต่างจังหวัดนะคะก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะคะมาใช้กับบริการของบริษัทนครชัยแอร์ได้แล้วนะคะสำหรับการซื้อตั๋วโดยสารผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนที่ได้รับการลงทะเบียนในการใช้จ่ายสิทธิ์ในวงเงินการซื้อตั๋วครั้งละ750 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะกรณีซื้อตั๋วเกินราคาให้จ่ายส่วนต่างด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะโดยส่วนลูกค้าสามารถเลื่อนตั๋วได้ตามเงื่อนไขของบริษัทและสามารถใช้ร่วมกับกิจกรรมส่งเสริมการขายอื่นๆของนครชัยแอร์ได้แต่ไม่สามารถขอคืนตั๋วหรือแลกเป็นเงินสดได้นะคะทั้งนี้นครชัยแอร์ให้บริการรถโดยสารครอบคลุมทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีรถออกให้บริการเป็นประจำทุกวันและมีสาขาให้บริการจำนวนทั้งสิ้น 95 สาขาเพื่อให้บริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็อย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะคะเงินในบัตรนะคะในส่วนของค่าเดินทางเราจะมีอยู่แล้วในแต่ละเดือนนะคะเขาจะให้ในวันที่1ของเดือนก็คือ750 บาทในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทั้งขาไปและขากลับนะคะถ้าสมมติว่าเราเดินทางในจังหวัดที่ไม่ได้ไกลมากนะคะเงินก็อาจจะยังเหลือก็สามารถใช้ได้ทั้งไปและกลับนะคะหรือถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไกลหน่อยนะคะค่าเดินทางอาจจะแพงอาจจะพอๆกับวงเงินที่เรามีอยู่หรืออาจจะเกินจำนวนกับเงินที่อยู่ในวงเงิน750ถ้าค่าตั๋วโดยสารเกินกับจำนวนเงินนี้นะคะเราก็ต้องจ่ายส่วนต่างเองด้วยเงินสดนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงสมมติในบัตรเรามี750ขาไปเราใช้600นะคะขากลับเราจะเหลือ150 บาทเราก็ใช้150 บาทนั้นและก็จ่ายส่วนต่างนั่นเองนะคะแต่ถ้าเดือนไหนเราใช้วงเงินในบัตรไม่หมดนะคะพอเดือนถัดไปยอดนี้จะไม่สามารถไปทบใหม่นะคะเขาจะตัดยอดกลับไปที่750 บาทเหมือนเดิมในทุกๆเดือนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้รีบใช้สิทธิ์ทันทีอย่าให้เสียสิทธิ์ของท่านนะคะและเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็มีการสะดุดในหลายๆกลุ่มมากเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะคะบางท่านนำไปใช้นะคะก็แอปมีปัญหานะคะแอปล่มรูดซื้อสินค้าไม่ได้นะคะบางท่านก็จริงๆจะต้องได้สิทธิ์ย้อนหลังนะคะแต่ก็ไม่ได้นะคะทางที่ดีนะคะตอนนี้ท่านสามารถโทรเช็คโทรตรวจสอบปัญหาในระบบของท่านนะคะในบัตรประชาชนของท่านสามารถโทรเช็คได้เองนะคะว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะคะทำไมนะคะยอดเงินย้อนหลังถึงไม่ได้นะคะบางคนก็จะได้ SMS แจ้งเตือนบ้างบางคนก็จะไม่ได้นะคะตอนนี้เกิดปัญหาหลายๆกลุ่มเลยนะคะบางท่านนะคะก็จะได้รับ ข้อความ SMS นะคะตั้งแต่วันที่ 1 ว่าท่านยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เนื่องจากอยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์การถือครองอสังหาริมทรัพย์ของท่านและคู่สมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะคือเงื่อนไขเยอะแยะมากเลยนะคะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็แบบว้าวุ่นกันเลยนะคะท่านสามารถเช็คได้ด้วยตนเองนะคะโทรไปที่เบอร์ 021092345 นะคะแล้วก็ทำตามเงื่อนไขทำตามที่ระบบแจ้งเลยก็คือกด1นะคะเลือกบัตรประชาชนกด3ตรวจสอบยอดเงินคงเหลือแล้วก็กด1วงเงินร้านธงฟ้าแล้วก็เขาจะให้กดหมายเลขบัตรประชาชน13หลักแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะหลังจากนั้นนะคะกดรหัสบัตร6หลักแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟังวงเงินสิทธิ์ที่ท่านได้รับนะคะแล้วก็ฟังว่าวงเงินที่สามารถใช้ได้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือเป็นการเช็ควงเงินนะคะที่ใช้ได้จริงนะคะและส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะคะที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะเนื่องจากว่าท่านยังไม่ผูกพร้อมเพย์นะคะหรือว่าบัญชีธนาคารของท่านที่ผูกพร้อมเพย์โดนอายัดหรือโดนปิดบัญชีไปนะคะยังทำตามเงื่อนไขตรงนี้ไม่สำเร็จนะคะท่านเลยจะยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุในเดือนกันยาที่ผ่านมาที่เขาจ่ายเดือนละ100บาทนะคะตามอายุของผู้สูงอายุซึ่งเดือนนี้นะคะสามารถดำเนินการได้และสามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่3ตุลาคมนะคะเช็คสิทธิ์เลยถ้าท่านจำได้นะคะว่าท่านผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหนและต้องผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชน13หลักด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเดือนที่แล้วยังไม่ได้เงินตรงนี้นะคะให้ถือสมุดบัญชีไปที่ธนาคารเลยนะคะแล้วก็ไปเช็คว่าทำไมไม่ได้สิทธิ์นะคะเนื่องจากว่าบัญชียังใช้งานปกติอยู่ไหมหรือโดนปิดไปนะคะซึ่งต้องทำในวันที่3ตุลาคมนี้นะคะและทางคลังนะคะจะมีการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะโอนอีกครั้งในวันที่6ตุลาคมนี้นะคะใครนะคะที่ไม่ได้รับโอนในเดือนกันยายนให้รีบเช็คนะคะว่าบัญชีเกิดมีปัญหาอะไรนะคะให้รีบแก้ไขนะคะถ้าท่านแก้ไขเรียบร้อยแล้วภายในวันที่3ตุลาคมนี้นะคะวันที่6ตุลาคมก็รอรับเงินได้เลยนะคะแต่เงินที่เขาจะจ่ายนะคะก็คือจ่าย100บาทนะคะรวม6เดือนแต่นะคะจะได้รับไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอายุของผู้สูงอายุด้วยนะคะคลิปข่าวสารนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพจข่าวสารสวัสดิการนะคะแล้วก็สวัสดิการทันข่าวด้วยนะคะที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้และทางช่องนะคะก็ได้นำมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะและถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากทราบข่าวสารเรื่องไหนนะคะอยากให้ทางช่องติดตามข่าวสารเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และทางช่องจะนำข่าวสารนั้นนะคะ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ คลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ